สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเปิดใจเคลียร์ลีน่าจังไม่เคยคิดเอามาประจานกลางรายการเพราะตัวเองไม่ใช่เจ้าของเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนนั้นพูดถึงกันอย่างมากซึ่งจากกรณีลีน่าจังออกมาไลฟ์ร่ำไห้น้อยใจมดดำคชาภาโดยบอกว่ามดดำไม่ให้เกียรติเอาไปประจานจนไม่กล้าออกจากบ้านพร้อมทั้งบอกตัวเองเป็นซึมเศร้าร้องไห้ไม่หยุดก่อนจะไลฟ์ด้วยว่ามดดำโทรมาเคลียร์ใจกันแล้วนั้นด้านมดดำเปิดใจในรายการแฉวันที่ 5 กันยายน 65 ถึงเรื่องดังกล่าวว่าเมื่อเช้าโทรไปขอโทษลีน่าจังจริงๆถามพี่ลีน่าเป็นอะไรทำไมคิดว่าหนูเอาพี่มาประจานกลางรายการหนูไม่ได้คิดอย่างนั้นแต่หมายถึงต้องหยุดนำเสนอคือหยุดนำเสนอข่าวเรื่องนี้นางบอกตัวนางเป็นโรคซึมเศร้าเห็นคลิปที่ตัดส่งต่อกันว่าจะหยุดนำเสนอข่าวนางนางบอกนางนอนไม่หลับไม่ได้มีความคิดอย่างนั้นเอาจริงๆมันไม่จำเป็นจะต้องพูดอีกแล้วและไม่เคยคิดจะเอาใครมาประจานกลางรายการพูดตรงๆไม่รู้จะพูดอะไรเยอะแล้วพูดจากใจจริงๆติดต่อนางไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแต่นางปิดมือถือก็แอบสงสารนางนางเป็นซึมเศร้าไปอ่านเจอคลิปปุ๊บก็จะเสียใจมดดำบอกด้วยว่าฉันก็อธิบายให้นางฟังว่าตัวเองไม่สามารถเอาใครมาเสี่ยงเพราะตัวเองไม่ใช่เจ้าของก็รับเงินเดือนค่าจ้างเหมือนพนักงานประจำทั่วไปบางคนคิดว่ามดดำเป็นเจ้าของรายการเป็นลูกจ้างกินเงินเดือนเหมือนคนในตึกนี้ทั่วไปแค่อยู่มานานเท่านั้นเองท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ